How do you do? สาวน้อยข่อย สวัสดีค่ะ สวัสดี พี่พลอยน้องเพชรน่ารักจังเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ทานาง <laughs> หน้าเต็มมือตืออยู่เจ้าเจ้านะหนาไหมวัคซีนเหรอคะฉีดวัคซีนอีกแล้วเต้าข่อยอ่ะ ครอบครัวปุริสายค่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนเอ้ย <laughs> เล่นน้ำเล่น มันจะมีเวลาของเขาอยู่คือตอนเช้าตื่นขึ้นมา พาเขาไปย่างออกกำลังกายเดินเล่นแล้วก็เต้นเพลงแล้วก็กินข้าว กินข้าวเสร็จแล้วก็มาเล่นเล่นอีกทีนึง แล้วก็ให้กินนม กินนมแล้วเสร็จปุ๊บ ให้เล่นอีกแป๊บนึงแล้วก็มาเอาเว้นนี่สิว่าให้กินหลาย เพราะว่ากลางคืนเขากินหลายกว่าเก่าก็เลยสิเปลี่ยนเวลาให้กินกลางเว้นนี่หน่อยลง คือให้เล่นมากกว่า ให้เล่น ไม่ให้กินเยอะ นี่หันตั้งแต่เช้ามานี่หัวตะได้ผู้ละขวดนี่5 โมงเราไปนั่นแหละเนี่ยเพิ่งกินคนละกล่องเองยายสิเบิ้งแบบนี้สิดูแลแบบนี้แทนยามเว้นนี่สิให้น้อยลงเพราะว่าให้กินข้าวป้อนข้าวพร้อม แต่กลางคืนเขานอนหลายกว่าพอเขาเพลียอยู่เขาเพลียรถเมื่อวานนี่ฝากหอมแก้มคุณยายค่ะได้ค่ะ สวัสดีคุณยายสวัสดีค่ะคุณประคอง <laughs> ตาโตตาโตทั้งคู่เลยนะคะ แล้วก็จมูกปิ๊บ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  <laughs> เลี้ยงถือเป็นนังซี่ละพี่น้องนี่เนี่ยนมไก่กินแล้วอุ้ยดาวมาแล้วดาวมาแล้วดาวมาแล้วแล้วทีนี้นอนละเอ้ยนอนแล้วนอนแล้วเอาข้างล่างแน่ลูกงับข้างล่างลงแน่เอองับขาลงเอองับขาลงแน่เออเออเอองับลงแน่โอ้แต่ว่าขายาวอยู่ดอกกางเกงเกงในขานะคะ ยังไม่ได้ดาวเลยนี่หนูขอดาวหน่อยได้ไหมขอดาวหน่อยได้ไหมคะน้องเพชรจ๋าน้องเพชรจ๋าน้องเพชรน้องเพชรดาวได้ไหมขอดาวได้ไหม <laughs> เจ้าเบิ่งไกลๆเด้เบิ่งไกลๆเจ้าเอ้ยขอดาวยังอ๋ออะไรอ่ะอะไรเหรอลูกตัวอะไรอ๋อเล็บลิ้น ขอดาว ขอดาวหน่อยลูก ขอดาวค่ะ ขอดาวให้หนูหน่อยค่ะ ไอ้พูดสักคำหนึ่งพูดหน่อยหนึ่ง พูดหน่อยนึงค่ะ เอ้าไม่พูดเหรอคะเอาขอหน่อยขอหน่อย ขอดาวให้ยายหน่อย
No.
ขอดาวเอาคนนี้ขอดาวให้ยายหน่อยลูก
Mommy, mommy.
เอาบอกว่าให้จบคำอยู่ ให้กินอยู่แต่ว่าหนูขอดาวหน่อยได้ไหม
No.
น้องเจ้าก็เบิ่งแน่นะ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 พี่น้อง ผู้ใดก็จะเห็นอยู่ดอกเนาะทางก่อนนี่ <laughs> อันนี้เพิ่นก็กลับมาหาคุณพ่อคุณแม่เพิ่นทางพี่แล้วเด้อแม่นี่หล่ะเป็นคนขอนแก่นแล้วเด้อ นี่หล่ะเป็นคนขอนแก่น เดี๋ยวยายไปเอา ให้นะ มาให้นะ เพราะว่าเก่งมาก ตั้งแต่เช้ามาเพิ่งได้คนละกล่องเอง ทีนี้ยายจะให้กินอีกครั้งนี้ นะคะ คุณยายจะวางไว้ตรงนี้ก่อน กดใหม่นะ ดีใจมากค่ะได้เห็นเพิ่นได้ออกย้ายออกมาให้เพิ่น ก็เป็นกำลังใจให้เขาก็คือรางวัลให้เขานะคะนม ถ้ากินแล้วก็จะได้สูงนะคะ จะได้ตัวโต เพราะว่าน้องเขา ได้รับนมตอนหน่อยๆน้องเขาไม่ค่อยได้กินนมปานใดนะคะ เขาต้องแบบบำรุงเขาจักหน่อย ก็สูงขึ้นตลอดทุกเดือนนะคะ ไปให้คุณหมอวัดเบิง ความเจริญเติบโตของน้องก็ปกติ ยายก็จะทำให้ดีที่สุดยังก็ดีใจด้วยค่ะบูยายายว่าเอาบุญเนาะยายเนาะเฮาก็จังซี่ล่ะค่ะ ก็ต้องเอาบุญเอาหยัง ไม่ใช่ว่าเราจะ ไปแค่วัดนะคะอ๋อแม่จ้าเอาให้น้องด้วยให้น้องด้วยนะคะ ให้น้องอ่ะน้องเอาลูกอ่ะน้องเอานะคะจ้าหรือยังจ้าหรือยังลูกเอาหล่นแล้วอ่ะหยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมาเองเลยค่ะ มา โอ้จุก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  นะคะ Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday อยู่ตรงนี้ยายอยู่ตรงนี้ด้วย ถ้ายายอยู่ตรงนี้จะอยู่ใกล้กันได้อยู่นะคะ ถ้าสมมุติว่ายายไม่อยู่ เด็กมันก็จะเป็นอีกนิสัยหนึ่ง เพราะว่ามันแย่งกันอยู่แล้ว เด็กภาษาเด็กหน่อยเนาะ ภาษาเด็กหน่อยก็สิแย่งกันธรรมดา นี่ค่ะ ก็เปิดทีวีแน่ก่อไก่แน่ แต่ละอย่าง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณดาว 311 ดวงแล้วนะคะ ขอบคุณมากมายก่ายกอง <laughs> หนูแต่งตัว หนูจะไป สวัสดีค่ะคุณยาย แชร์ให้แล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณทุเรียน เป็นไดภาคใต้ฝนตกบ่ โอ้โห ขาประสานกันกับมี ภาษาเด็กน้อยเขาบอกได้ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ ตามที่เลี้ยงเคยเลี้ยงเด็กน้อยมาเนาะ เพราะว่าคนเด็กน้อยมันเกิดมาบ่คือกันอยู่แล้ว คือคนเฮานี่แหละ มันก็แตกต่างไปคนละอย่าง สมมติว่า เขาก็อยากสมองดีนะ แต่ว่ามันเขาเกิดมาแล้วมันเป็นอย่างนั้นจังซี่ไหมเขาก็ธรรมดาล่ะ บ่ยากเด้ซุมื้อนี่ผู้ใดอีหยังบ่ดีเขาเจ้าก็เอาเข้าโรงเรียนสอนเรียนพิเศษผุนเยอะแยะ เรียนเก่งก็เยอะแยะนะคะ ขอบคุณค่ะ กินแล้วค่ะมื้อนี้ได้กินข้าวเช้านำเด็กน้อย เพราะว่ามันถ้าอยู่นี่แหละยายบีแล้วยายบีแล้วก็จะเฮ็ดกับข้าวไว้ทา แล้วก็จะเป็นคนหนึ่งเขาเฮ็ดกับข้าวไว้ให้กิน เว้นแต่ใส่จากมื้อใดเขายากมื้อนี้เขาง่ายเด้แล้วก็เล่นแบบเขานอนอิ่มแล้วเขาเล่นเต้นแบบม่วนเลยล่ะมื้อนี้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณดาว50ดวง คุณยาย <laughs> ค่ะ สอนได้ทานอน <laughs> ทานอนกินนม สองคนเลยท่านเดียวกัน กางเกงใหญ่อยู่นะคะกางเกงขายาวอยู่นะคะ ไม่ได้โป๊นะคะ เอาอะไรมาอีกแล้วไม่เห็นยายบีเลย <laughs> คำถามสุดฮอต <laughs> คำถามสุดฮอตยังคือฮอตแต่กอดบ่ได้ สิเข้าโรงเรียนแล้วจักน้อยก็สิเห็นเขาจะย้ำกลับย้ำนั่นพันตัวบัดนี้เสาร์อาทิตย์ตันตัวจะน้อยนี่ ตอนนี้เขายังเล่นเต้นให้เราสนุกสนานแล้วก็เก็บความสุขตรงนี้ไว้นะคะหลายๆเพราะว่าคนเฮาถ้าเกิด คือคนเฮาคือเฮาเบิ่งโทรทัศน์ติล่ะเบิ่งอีหยังสิล่ะ เฮารู้สึกว่าช่องนี้ดีนะดูแล้วมันมีสาระมันทำให้เราสดชื่นขึ้นนะนี่เฮาก็อยากเบิ่งเอาบ่ล่ะก็จังเบิ่งเด็กน้อยมื้อเนี่ยเห็นเขาเต้นม้วนหัวมวนเฮาก็อยากเบิ่ง ก็ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามเข้ามาชมคลิปยายแตนเด้อ วันนี้พ่อบอยกับแม่แอนหยุดนะคะน่าจะพักผ่อนกันนะคะวันนี้คุณพ่อคุณแม่ก็จะน่าจะไปหากันนะคะ เขาก็มีเวลาของเขาอยู่แต่ว่ามันน้อยแค่นั้นแหละ ยังเมื่อวานนี่ แต่จังพ่อโทรมาเมื่อก่อนนี่ มาอุบลเนี่ยแม่จ๋าอะไรลูก จับหู
ตรงเนี้ย
เออตรงไหนอะลูก
ตรง เนี้ย
เออตรงเนี้ยเหรอ
ตรงเนี้ย
อ๋อ อ๋อโอเคเดี๋ยวยายทำให้นะนี่ไงนี่ไง ไปแล้วนะจึ๊บ นั่นไง มันโฆษณาถ้าโฆษณาจะมีอาการเลย อยากอุ้มแถยายพะนะ โมเป็นหอมผู้เดียวอยู่เด้ข่อยก็หอมหอมนอกจอเนาะมึงเนี่ยนี่สิแม่สิหอมหอมมึงเนี่ย ยายทาครีมให้เนาะเบิ้งเบิ้งเบิ้งครีมยายทาเด้อ ยายทาครีมให้ เนี่ย ยายทาครีมอันนี้นะคะให้อ้าวที่ไหนอะลูก อ๋อนี่ไง ยายก็จะทาครีมตัวนี้ให้นะคะ เนี่ย อันนี้คือทาหน้านะคะนี่ อันนี้ครีมทาหน้าของเบบี้ไมนี่แหละ เนี่ย อันนี้ทา ผิวนะคะ อันนี้ทาผิว ยายจะบรรเลงเลยอาบน้ำเสร็จปุ๊บ อาบน้ำใหม่ๆก็สิทาให้ตั้งแต่พี่กดกดพร้อมได้ทาเรากดกดกดหอดปลายตีนเลย ทาทาทา ทาทาสองขานี่ เนี่ยทาสองขาเขา คนนั้นก็ทาเหมือนกันทาทาทาตอนนี้นุ่มมากผิวนุ่มนุ่ม นี่เนี่ย แล้วก็ทาขี้โผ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 แล้วก็ทาหลังหลังหลังอะไรลูกอะไร อะไรน้ำตาไหลทำไมลูก น้ำตาไหลทำไม ฮึบ คนนี้เขาจะจับหูยายเพราะว่าเขาคนนี้เขาจะอยู่นอนอยู่กับยายมากกว่าคนนั้นจะอยู่กับยายบี นะคนนั้นจะอยู่กับยายบีก็เลยแบบ
จับหู
โอ้จับหูเลยลูกอ๋อได้ยายไปนอนกลางมึงยายไปนอนกลางก็ได้ หูทั้งสองหูข่อยนี่มีประโยชน์ขึ้นยังนี่ พูดอ่ะโอ้ขาขึ้นห่างสิแม่ มึงยายนอนกลางให้เบิ้ง ฮึบเอ้าจับสองหูเลย ฮึบ <laughs> เปิดเป้าเศร้าสลับไข่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มานอนอ่ะนมหนูไหน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยได้ยังได้ยังเดี๋ยวยายนอนลงก่อน ยาย เอากระเดื่องยายนอนได้ไหมเนาะ มึงยายที่นอนกลางได้ไหมเออ อย่าฝ่าตกเด้อตกลงไปเด้อเดี๋ยวอึ๊บเอา อึ๊บ อึ๊บเอา คนละหูเลย เอา <laughs> มันไม่เข้าหัวเอาคนละหูอ่ะคนละหูเลย เอาได้ยังลูก โอ้ยโอ้ยตายแล้วค่อย เนี่ย เบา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  เอาเอาเบา เบาเบาเบา เอออย่างลูก มัน ไดโนเสาร์เหรอคะ ติดตามน้องตลอด คอยออกไปมาคอยได้มาน้องเอ้ากินหมดแล้วเหรอลูก หมดแล้วเหรอคะ โอ้ขึ้นมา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  โอ้
กัดนะโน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 กัดนะ โนโนกัดนะ
ไหนเอ้ยโนโนกัดนะ ล่าสุด
กัดนะ
ขึ้นขี่ห้อยแล้ว โนโนกัดนะ แต่น้องเพชรยังจับหูอยู่นะคะ โอ้มันเล่นลูกไม่ได้นะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกล่องมึงเจ้าวินข่อยแท้ละ วางนะ วางนะ จิ้ม คือจะให้หลับไปกับรถเลยนะคะ ก็เลยไม่ให้เอานอนอู่นะคะว้าย โอ้ยโอ้ยตกจะนะ หอมคุณลอง หอมไหล พลอยจ้า อะไรลูกอะไรอะไร อุ้ยเออเอา เอาเอา เมื่อกี้ทำอะไรยาย เมื่อกี้ทำอะไรยาย ฮะ ฮะฮะฮะ ฮะกับเบิ้งได้แดง โอ้โหโอ้โห เจ็บเจ็บเฮ้ยเจ็บมือเจ็บมือ เจ็บมือ เอ้ยเจ็บมือเจ็บมือเจ็บมือเด็กมือพอดีเลย เจ็บนะ คนหนึ่งบ่กินแล้วคนหนึ่งบ่จับแล้วแต่ว่าคนหนึ่งจับเลยลูกบ่ได้ โอ้โห โอ้ย โอ้ยท้องยาย ตายแล้วค่อย โอ้ยโอ้ย โอ้ยพี่พลอยพี่พลอยอย่าทำยาย เด้งดึงเด้งดึง ดึงเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังมันจะตกลงไปไง ตกลงไปฝั่งนู้นไงไม่กลัวเหรอ ฮะ ไม่กลัวเจ็บเหรอคะขาหักนะ ขาหักนะ เอาเรียกก่อนใครหนุนใครเอาบอกยายก่อนโน่นใคร
แม่
แม่แล้วกับใคร
พ่อ
พ่ออันนี้ใคร
แม่
แม่ แม่พ่อ แม่พ่อแล้วใครอีกนะนั่นใคร ใคร ระวังนะลูก เออ ลงละพลอยน้องเพชรลงละอึบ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  โอ้โหเก่งมาก ดูน้องเพชรเอาไปวางไว้นั่นเห็นไหมของพี่พลอยอยู่ไหนลูก พี่พลอยมาเอาขวดนมไปตั้งเร็วมา มาพี่พลอยมา นี่ของพี่พลอยของพี่พลอยอยู่ตรงนี้ลูกนี่ มาเอาขวดนมไปตั้งนะคะ มาแล้วลูกมามามาจะได้เก่งเหมือนน้องเพชรมาจะได้เก่งเหมือนน้องเพชรเลยเอาไปตั้งนะลูกนะไปตั้งไว้ค่ะ ตั้งไว้เหมือนกันนะลูกนะ โอ้ตบมือให้หน่อยตาตบมือให้หน่อยเสียงปรบมือหน่อยปรบมือ เก่งมากเอ้า ทีนี้ไปแล้วทีนี้ไปแล้วไปแล้วน้องเพชร น้องเพชรน้องเพชรเล่นโทรศัพท์แล้ว โทรทัศน์แล้วหายแล้วหาย หายไม่ต้องดูใช่ไหม ดูแล้วมาเล่นทำไมอะลูก อยากเล่นเหรอ
ไม่อันเนี้ย
อันไหน เอาแม่ไหม อย่าเล่นผมไม่เอาไม่โอ้ยโดนตาเลยอย่ากัดผมไม่เอาไม่เอาอย่ากัดผมไม่เอา เนี่ย
จับดีๆลุงจะตก
ดูแม่นะดูแม่นะ เอาดูทำพี่จูนทำยังไงลูก พี่จูนทำยังไงนะ ดูนะดูพี่จูนนะ นั่น เฮ้อลูกขึ้นมาจากขา เป็นคนตลก กระจกอ่ะเป็นคนสวย แมวที่ไหน ดูพี่พลอยดูพี่พลอย อ่ะ สวยไปวันวันร้องด้วยนะอ่ะ สวย จะมีอีกแล้วดูท่าดูท่ามึงจะเบิ้งท่า ก็เราเด็ดเกิน จีบเอาเลยจ้า อ่ะ เห็นตัวจริงแล้วน้องเพชรน้องพลอยน่ารักใช่ไหมคะ ตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า เด็กเป็นคนสวย อยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ จริงอิงไม่ดอกนะ ทั้งสนา ได้สู้ พ่อใหญ่เสกว่า <laughs> คันร้องได้สิดังๆ เนาะ คันร้องบ่ได้สิค่อยลงค่อยลง หน้ารถแห่